ครับก็ทุกคนก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกมวันศุกร์นี้ครับทุกคนก็มีเป้าหมายเหมือนกันครับเพราะว่าทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าการเจอฝรั่งเศสครั้งนี้มันไม่ได้เล่นเพื่อ เขาเรียกอะไรมันไม่ได้เล่นเพื่อด้วยตัวเองครับมันเล่นด้วยเพื่อศักดิ์ศรีของ คนไทยแล้วก็วงการฟุตซอลไทยครับเพราะว่าฝรั่งเศสก็ อยากจะเจอเรามากๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องเล่นเกิน 100% แน่นอนครับแล้วก็พยายามตั้งใจที่สุดจะต้องเอาชนะ ให้ผ่านให้ได้รอบนี้ครับ ผมเกี่ยวก็ พูดในเรื่องของจิตวิทยาครับเขาก็บอกว่า เหมือนฝรั่งเศสเป็น ทีมที่ไม่ให้ความเคารพกับวงการฟุตซอลไทยครับทีมชาติไทยเนี่ยครับก็คือแบบคือไม่เกมที่แล้วที่เขาเจออิหร่านก็เขาอยากแพ้เพื่อจะมาเจอเราครับเขาก็คิดว่า ทีมชาติไทยก็คงง่ายที่สุดสำหรับเขาเลยครับแต่จริงๆแล้ว มิเกลก็พยายามกระตุ้นแล้วก็พยายามปลุกใจ ตลอดระยะเวลาที่เหลือที่เราจะแข่งครับก็พยายามทำเต็มที่แล้วก็จะเอาชนะให้ได้ครับในแมตช์นี้ครับ
ฝาก
ครับก็ฝากแฟนฟุตซอลชาวไทยทุกๆคนครับช่วยติดตามเชียร์พวกเราด้วยครับเวลาทุ่มครึ่งครับ จะเจอกับทีม ชาติฝรั่งเศสครับในรอบ 16 ทีมรอบน็อกเอาท์ครับก็อยากให้ทุกคนติดตามเชียร์แมตช์นี้เยอะครับเพื่อที่จะ เป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็มาสร้างประวัติศาสตร์ กับฟุตซอลหน้าใหม่ของพวกเราครับ
ขอบคุณครับ
ครับ